นายงี้บะหมี่ตู้ไม้ เพราะมันตั้งแต่รุ่นอากงมาแล้วเขาใช้ตู้ไม้อย่างงี้ไงรุ่นนี้ก็เลยเป็นตู้ไม้ แต่ก่อนเนี้ยอากงเขาเป็นคนจีนไงที่ร้านทำเองทุกอย่างเส้นก็ผลิตเอง แผ่นเกี๊ยวเส้นบะหมี่หมูแดงหมูกรอบอะไรเนี่ยจ้ะผลิตเองหมด หมูกรอบก็ทำเอง ตั้งแต่เริ่มขายมาก็ผลิตเอง ก็ทอดธรรมดา เอาไปผึ่งก่อน พอมันได้ที่ก็ลงไปทอด ทอดแล้วก็มาแขวนไว้อย่างนี้ แล้วพอเราจะขายเราก็มาทอดอีกทีหนึ่งไม่งั้นมันไม่กรอบ ของเรานี่จะเป็นบะหมี่ไข่ ที่เนี่ยนะมีก็สองอย่างนี่แหละจ้ะหยกกับเหลือง เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่ไม่มีร้านนี้มีแต่บะหมี่อย่างเดียวบะหมี่เนี่ยนะวันนึงก็สามสี่สิบโล ข้าวหมูแดงหมูกรอบ สมัยก่อนย่างถ่าน แต่เดี๋ยวนี้พัฒนามันย่างไม่ทันแล้ว ใช้แบบอบต้มอ่ะหนังเป็ดนี่ย่างเขาก็จะมีเวลาเขาว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ลูกน้องแม่ให้ลูกน้องทำเดี๋ยวนี้น้ำราดก็มีสองอย่างน้ำราดหมูแดงน้ำราดเป็ดแล้วก็เดี๋ยวนี้แม่จะเพิ่มซอสนี่มาอย่างหนึ่งไม่อยากราดเป็นน้ำหมูแดงบะหมี่เขาจะเป็นน้ำซอสก็เลยผลิตน้ำซอสออกมาอีกตัวหนึ่งบะหมี่เริ่มต้นสี่สิบบาทถ้ามันเป็นบะหมี่เกี๊ยวก็สี่ห้าแพงสุดก็เก้าสิบบะหมี่เกี๊ยวกุ้งใส่เป็ดหมูแดงหมูกรอบเก้าสิบบาทร้านอยู่แถวประชาราษฎร์สายสองหน้าคอนโดเดอะสเตจค่ะแถวบางโพนะคะเปิดเก้าโมงสามสิบนาทีปิดสองทุ่มจ้ะหยุดพุธพฤหัสที่สี่ของเดือนนะคะศูนย์ แปด ห้า สอง หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ ห้า เจ็ดค่ะ